ตอนยกรบที่เล่าถึงช่วงเวลาสำคัญในการทำสงครามที่พระรามพระลักษณ์หนุมานและเหล่าทหารวานรยกทัพไปยังกรุงลงกาเมื่อทศกัณฐ์ทราบข่าวจึงเตรียมกองทัพยักษ์เข้าต่อสู้และมีการประลองฝีมือระหว่างแม่ทัพทั้งสองฝ่าย
ก็คอยป้องกันพระรามพระลักษณ์ครับ แล้วก็คอยอยู่หลังทัพสั่งการเสนาครับ ทุกคนทำได้ดีครับ แล้วก็เราก็พยายามทำกันเต็มที่ที่สุดครับ เรื่องรอยเรื่องอะไรอาจจะมีพลาดบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามทำให้การแสดงออกมาดีที่สุดครับ
นิรนนท์ครับ เขาเป็น ลิงตัวสีส้มครับ เป็นลิงเด็กครับ อาจจะซุกซนหน่อย
ตอนไม่ใส่หัวเราสามารถมองเห็นได้เยอะกว่า แล้วก็ไม่รู้สึกไม่หนักหัวค่ะตอนใส่หัวก็อาจจะทำได้แล้วอาจจะเซหล่นนิดหน่อยค่ะ ตอนขึ้นลอยบางทีก็อาจจะกระโดดไม่แรงค่ะ อาจจะกลัวนิดหน่อยค่ะ
ได้รับบทเป็นปาวนาศูนย์ครับ ก็อยู่ในเตารบครับ แล้วก็สั่งเสนาให้ไปรบครับ พอเสนารบเสร็จก็ออกไปรบครับ อาชิต้องรับรอยลิบดาครับ ก็พอรับได้ครับ ในบทปาวนาศูนย์อาชิพอใจครับที่ได้รับรอยแล้วก็มันท้าทายตัวเองดีครับ อาชิจะพยายามฝึกซ้อมแล้ววันจริงอาชิจะทำไม่พลาดเลยครับ
ผมได้รับบทเป็นมโหธรครับ ก็มีหน้าที่สั่งเสนาครับ แล้วก็เข้ารบกับหนุมานครับ มันยากตรงที่ผมต้องรับรอยพี่ดีนานครับ เพราะว่าพี่ดีนาเขาก็ตัวใหญ่อยู่ครับ
ผมจะห่วงเรื่องการขึ้นลอยกับมโหธรนิดนึงครับ ก็ห่วงว่าน้องจะรับได้ไหมครับ พอตอนมาซ้อมกันเนี่ยก็ขึ้นได้ครับ
ครูเขาก็ให้เทคนิคครับ ว่าต้องขึ้นยังไงต้องย่อเหลี่ยมยังไงครับ ก็เลยทำให้ขึ้นได้ครับ
จะเห็นได้ว่า ยักษ์เราเนี่ย ตัวไม่สูงใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราดีใจนะ ที่เขาว่านำวิธีการและหลักการ ที่เราบอกที่เราสอนไปใช้แล้วมันทำได้เนี่ยอันนี้คือเราดีใจว่าเด็กเขาทำได้ในวิธีการที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ไปทำ ทีมกองทัพเนี่ย3คนที่รับรอยเนี่ยดีหมดเลยมีพละกำลังดี ช่วยผู้แสดงร่วมได้นะครับจะเห็นไว้ได้ว่า เราจะกำหนดเลยว่าขึ้นลอย คือขึ้นไปแล้วต้องนิ่งนิ่งเสร็จแล้วต้องนับ1 2 3แล้วลงทุกคนทำได้ดีครับ